จัดโครงการรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ในปัจจุบันกัญชาและกระท่อมเป็นหนึ่งในพืชที่มีสารสำคัญอยู่ภายใน ซึ่งมนุษย์รู้จักพืชชนิดนี้ และนำมาใช้เป็นสรรพคุณทางยากันอย่างแพร่หลายในยุคสมัยหนึ่ง ได้รับความสนใจอีกครั้ง และในประเทศไทยได้อนุญาตให้มีการปลูกและนำกัญชาและกระท่อม มาใช้ประโยชน์ปัจจุบันนี้จะมีกฎหมายที่เปิดโอกาสให้มีการอนุญาตให้ประชาชนใช้กัญชาและกระท่อมเพื่อประโยชน์ในการรักษาโรคและประโยชน์ใน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยองค์ความรู้ในด้านต่างๆ มาผนวกเข้าด้วยกัน เพื่อให้มีการใช้กัญชาและกระท่อมนะคะ มีกลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นแกนนำสุขภาพจำนวน ห้าสิบ คน โดยใช้งบประมาณสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดโครงการเสริมสร้างความรู้เรื่องกัญชาและกระท่อม เพื่อการรักษา
การสร้างสุขภาพ การสร้างสุขภาวะที่ดี โดยการนำสมุนไพรกัญชาและกระท่อม และตำรับยาแผนไทยที่มีกัญชาและกระท่อมปรุงผสมอยู่ ซึ่งเป็นภูมิปัญญา ภาระค่ารักษาพยาบาลของผู้ป่วยได้ อีกทั้งเป็นทางเลือกให้แก่ประชาชนในการดูแลสุขภาพ ในวันนี้กระผมขอขอบคุณเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลระยองและขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านที่ช่วยให้กิจกรรมบรรลุตามวัตถุประสงค์ด้วยดี ปลอดภัยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้
ก็ขอขอบคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลทับมาท่านสุทินแก้วประถมนะครับที่ท่าน นะครับ
ขอกดไลค์หน่อยค่ะ
ก็กดไลค์ไหมครับน้องกุ้งกดไลค์นะครับ
ขอกดไลค์หน่อยค่ะ
ขอบคุณ
นะครับ โอเคครับมาไหมสักรูปโอเคครับมานะครับท่าประจำของเรานะครับนะครับ
ค่ะพอพอ ค่ะขออนุญาตค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
ไม่ออกเลย อ่ะนะหนึ่งสองสามเฮ้
ค้างไว้ก่อนนะคะ สักครู่นะคะ ข้างหลังสูงๆเลยค่ะหนึ่งสองสาม
เราเอาเข้ามาเนี่ยก็จะมีเป็นตัวยาที่ที่เป็นยาสุขสายญาตินะคะที่เป็นยาผงเนาะต่อมาแล้วก็เป็นน้ำมันกัญชาสูตรหมอเดชาณปัจจุบันนะคะโรงพยาบาลระยองเรามียาทั้งหมดสามตัว ของ คนไข้ผื่นผิวหนังอาการปวดหรือว่าสะเก็ดเงินนะคะอันนี้ก็เป็นตัวยาที่มีในโรงพยาบาลระยองเนาะเดี๋ยวเรามาจะมาบรรยายในส่วนของใช้ยังไงถึงจะปลอดภัยต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะตามสถานที่ที่เขาเปิดจำหน่ายแต่ตอนนี้ด้วยความที่ พอเปิดเสรีมากๆนะคะ คือด้วยความมันเป็นกัญชาเนาะการควบคุมนะคะการรักษาเนี่ยก็จะน้อย เราก็เลยเราต้องกลับเข้ามาในโรงพยาบาลเหมือนเดิมแล้วนะคะด้วยความที่ในส่วนของกัญชานะคะพอกลับเข้ามาเนี่ยลำต้น นะคะ อ่ารากตัวนี้ไม่เป็นไรแต่เมล็ดอีกตัวหนึ่งเพราะเมล็ดมี ที เอช ซี นะคะอาจจะกลับเข้ามาพอ ถ้ามีช่อดอกให้เอาทิ้งเหมือนเขาบอกเรานะคะ ปลูกไว้ที่บ้าน ถ้าเขาไปตรวจเจอแล้วมันมีช่อดอกอยู่ในต้น อ่าอยู่ในต้นก็อาจจะเราอยากลองเราทำไง นะคะครึ่งใบแรกๆเลยคือครึ่งใบถ้าคนไม่เคยกินกัญชาครึ่งใบ ใช้ได้แค่นั้นก่อนแล้วสังเกตอาการตัวเองครึ่งใบเอาไปชงเป็นชาก็ได้ สารตัวหนึ่งที่มันเหมือนยาบ้า สารตัวนั้นอ่ะไมทาจีนาย มันเป็นสารตัวเดียวกับยาบ้ามันกระตุ้นกระตุ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกแบบว่าบ้านเรามีสารตัวนี้มากกว่า แล้ว อ่า รูดออกนะคะ จับเวลาแป๊บหนึ่งนาทีเนาะยาเราจะได้นะคะต้มไปก่อนต้มไปก่อนอีกสิบนาทีนะ สิบเอ็ด หรือเปล่าสิบเอ็ดโมงสิบนาทีก็ได้ลดอุณหภูมิลงแป๊บหนึ่ง อืมพอนี่อ่านี่คือสูตรของวันนี้ น้องบอกเริ่ม ไม่ไม่เป็นไรค่ะเอาแค่นี้ก็พอนะคะใบเตยประมาณสามถึงสี่ใบได้เนาะอ่าประมาณนั้นนะคะเถาวัลย์เปรียงเถาวัลย์เปรียงเป็นยาช่วยในเรื่องของแก้การปวดเมื่อย นะคะปวดได้ยกเว้นคนที่กินยาวาฟาริน คนที่เป็นแม่หลังก็มีใครตั้งครรภ์อยู่ไหมคะ รุ่นนี้ไม่น่าจะตั้งครรภ์แล้วเนาะตั้งครรภ์อยู่กินไม่ได้ เออไม่แนะนำเลยแม่ตั้งครรภ์นะอ่ะถัดไปอบเชยนะคะถ้าแบบนี้นะอ่ะ นี่คือสูตรนี้นะกินวันหนึ่ง กินวันหนึ่งไม่ควรเกินสามแก้วถ้าแบบร้อยห้าแก้วเรามีจำกัด กินหม้อแรกไปแล้วนะคะกินน้ำแรกหม้อแรกไปแล้ว ห้ามทิ้งแก้ว อ่า หม้อที่สองที่เราจะต้ม มันดื่มให้หมดมันไม่ได้ขม คือต้องบอกแบบนี้ว่า ร้อนนะคะข้างบนจากข้างบนเลยอ่า มาค่ะมาค่ะ ได้ทุกคนอันนี้ชิมนะคะอันนี้ชิมนะ อันนี้สามารถต้มน้ำหอมได้เลยนะเนี่ย
มันร่อนของ
เมากันทั้งห้อง
อืม นุ่มละมุน
สุดท้ายที่จะกลับบ้าน คือคือที่ข้าวข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตปิดโครงการนิดนึงนะคะพอดีเป็นตัวแทนไม่มีกัญชา ไม่ได้วันนี้พวกเราได้ทั้งกระท่อมทั้งใบเตยแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วก็มาเอาน้ำสามนะคะก็วันนี้ก็เป็นที่สนุกสนานนะคะอาหารเป็นยานะคะเราวันนี้เรามาค้นพบนะคะแล้วก็ลงลึกเลยนะคะวันนี้คุณหมอโมได้อธิบายลึกซึ้งมากนะคะไม่ไม่ไม่เคยเห็นการอบรมอะไรที่เราจะคึกคักแล้วก็คุยกันก็คุยแต่เรื่องนี้นะคะคือแบบคุณหมอเต็ม